ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้พบกันอยู่ตลาด สำโรงเกียรตินะครับมื้อนี้นะครับผมนี่ครับผม นี่บรรยากาศข้างหลังนะครับ ผมที่ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผม เบิ่งเอานะครับ ผมเป็นยังไงครับบรรยากาศนะครับ ผม ครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศ เป็นวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้นะครับ ผม เดี๋ยวผมสิพา ย่างเบิ่ง เรื่อยๆนะครับ ผมนี่ครับคือทางนะครับ ผมเพราะว่าตลาดนี่มันติดกับทางนะครับ ผม นี่ทางใหญ่นะครับ ผมพี่น้องครับ นี่นะครับ เบิ่งเอาครับ ผม เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่ง นะครับ พี่น้องจะเห็นว่าบรรยากาศตลาด บ้านสำโรงเกียรติเป็นยังไงนะครับ ผม มันก็ติดถนนนะครับ ผมช่วงนี้นะครับ รถก็แล่นหลายอยู่ นะครับผม เดี๋ยวผมก็สิถ่าย ไปเรื่อยๆนะครับ ผมบรรยากาศ ของตลาดนะครับ ผม ตอนที่ผมอยู่ในข้างหลังนี่เป็น เสือ ครับผมมาเบิ้งนะครับ ผมทางนี้นะครับ ผม ทางนี้ก็เป็นสไลเดอร์นะครับ ผมบรรยากาศของตลาดนะครับ ผมจนล้นทางมาฟังทางปีนะครับ ผมเพราะว่าร้านค้ามันหลายนะครับ ผมแถวนี้ก็เป็นร้านจอดรถที่เขาจอดไว้นะครับ ผม นี่ครับเต็มหมดเลยครับแถวนี้นะครับ ผมเบิ้งเอาครับ นี่ครับเดี๋ยวผมสิพายางเบิ้งนะครับทางเขานะครับ ผม เป็นทางเขานะครับ เบิ้งเอาเลยตอนแรกนะครับ ผม นี่เป็นตลาดนัด บ้านสำโรงเกียรติติดกับหลวงพ่อตาตนนะครับ ผมนี่ครับทางแรกนะครับ ผมสิพายางเขาทางเทิงนี่ที่ผมถ่ายเป็นทางนี่เป็น ทางขึ้นเป็นน้ำตกนะครับ ผม เป็นทางไปทับทิมสยาม07นะครับ ผม เขามาเบิ้งร้านกันเลยครับ ผม เป็นจังไดนะครับ ผม คนก็เริ่มย่าง มาเรื่อยนะครับ ผมเบิ่งเอาครับพี่น้อง เอามาเบิ่งร้านแรกเล็กหน่อยหุ่มๆกันเป็นขายอย่างโอ้ครับเป็นแค่แพนเค้กครับผม แพนเค้ก10 บาทครับผมเล็กหน่อยซื้อดีครับของพวกนี้นะครับ ผม ครับผมซื้อดีอยู่ครับของพวกนี้ เล็กหน่อยมากครับผม ผู้ใหญ่แหละครับแต่ตรวจกันพักกันซื้อกันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นร้านพิซซ่านะครับ ผมร้านพิซซ่า ผมพิซซ่านะครับพิซซ่าซิ่งครับผม39 59แล้วแต่จะสั่งนะครับ ผม เป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ผม นะครับ ผม ก็ซื้อดีอยู่ครับพิซซ่าก็เลย ทำมาหากิน ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ผม อันนี้ก็เป็นปลาทูครับ ร้านปลาทูนะครับ ผม นะครับ ผมแล้วแต่นะครับ25 30 35นะครับ ผมเป็นปลาทูนะครับ ผม คำๆนี่บ่ยั่งนะครับนี่ครับคนขายนะครับ ผม คำๆนี่บ่เหลือครับ ผมขายดีแห้งนะครับ นะครับนี่ก็ ตากับยายครับ ผมขายผัก ขาย ต้นหอมนะครับ ผม ขายมาโดนนะครับพอกันทุกตลาดละอันนี้ก็เจ้าของตลาดนะครับ ผมลุงเจ้าของตลาดนะครับ ผม อันนี้ก็ร้านซาลาเปาครับ ผม นี่ครับผมสิท้ายไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับคนบรรยากาศคนกับยางกับหลายเติบอยู่นะครับผมเพราะมันว่าคนบนยางคนกับยางหลายเติบอยู่ นะครับผม คนก็เริ่มยางมาเรื่อยๆนะครับ
ก็เรื่อยๆแล้วเนาะ
ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ เสียงอาจจะ บ่ได้ยินแน่ได้ยินแน่นะครับก็แงกๆนะครับผม ที่ผมก็ตัดเสียงเพลงก่อนนะครับผมว่ามันมีเสียงเพลงนะครับ ผมย่านตีลิขสิทธิ์เปิดนะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับผม ของตลาดสำโรงเกียรตินะครับผม อันนี้เพิ่นก็ขาย ซาลาเปาท่านนี้ก็เป็นอาหารแห้งนะครับผม อาหารแห้งของร้านเพิ่นนะครับนั่งทั้งนี้นะครับผม นี่ครับคนเริ่มย่างแล้วครับผมถือว่าโอเคนะครับผมเป็นตลาดสุดสัปดาห์ของวันอาทิตย์นะครับผมบ้านสำโรงเกียรติโอ้ยโอเคอยู่นะครับคนก็ย่างอยู่ นะครับ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์อื่นก็จะเป็นวันเริ่มทำงานนะครับผม เป็นยังไงกันนะครับ ครับผมมันนี่ก็รู้จักกันนะครับพ้อกันทุกตลาดนะครับผมเจ๊ปุ๋ยนี่ ไทยหนาเพิ่นเนี่ย <laughs> ทั้งอายก้มหน้าก้มหลังอยู่ โอ้ทั้งอาย นะครับผมร้านซาลาเปาครับผมรู้จักกันเมื่อครับแถวนี้นะครับผม ครับกับแก๊กกับแก๊กกันอยู่แถวนี้
ปาล์มทำอะไรปาล์ม
ครับ ผมมาติดท้ายไปเรื่อยๆนะครับ น้องเรารู้จักกันนะครับผมยกมือยก นั่นใส่กันนะครับผมบรรยากาศ เสียงเพิ่นอาจจะบ่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่าผมก็ตัดเสียงออกนะครับผมก็เลยเว้าใส่เอานะครับ โอ้ร้านโดนัทก็ขายดีครับกาโลโดนัทนี่เพิ่นล็อกนะครับผมตลาดล็อก
มีการลด
ตัวนี้มาแต่คุณหารครับผม
นะ
ทั้งนี้เป็นกับข้าวของป้านะครับผมขายดีอยู่กับข้าว เพิ่นก็เฮ็ดขายซุมื้อนะครับ ก็เจอกันทุกตลาดครับผมนี่ก็ ขายดีอยู่ครับมาเบิ่งไก่น้ำปลาครับผมไก่น้ำปลาโอ้ขายดีแฮงนะครับผมเบิ่งนะครับ
มา
ร้านนี้ก็พ้อกันตลอดนะครับผม รู้จักกันนะครับกับตัวปลาเพิ่นครับเพิ่นต้มโอ้ยรัวๆอยู่ครับ ตอนนั้นแทบจะบ่ทัน
ครับตัวใหญ่กินได้3 เวลา
นะครับผมโอ้ติดทางรถก็ได้ยินเสียงรถนะครับผม บุญวันบุญวันอยู่เสียงรถนะครับผมอยู่ไสก็มีแต่เสียงรถ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง เพิ่นครับไก่ต้มน้ำปลา โอ้เพิ่นขายดีเด้อครับเบิ่งแนวเพิ่นต้มนะครับผม เป็นหมื่นครับผมผมเคยบอกให้ฟังแล้วนะครับผม เฮ้ยโอ้ยเป็นหยังเนาะบัดนี้ โควิดบ่เนาะโอ้เบิ่นนะครับไก่เพิ่นน่ะ ตัว160ครับผมตัวหนึ่งนะครับผม แล้วยางบ่เบิ่งชูชีน้ำหนองมันครับผมนี่ก็ฮู้จักกันคือกันครับผมร้านน้องชูชีนะครับผม เบิ่งที่ครับเป็นจังไดล่ะขายดีครับอ๋อครับผม เบิ่งนี่ครับผม ร้านชูชีนะครับผมขายดีครับ เพิ่นก็ขายเรื่อยๆของเพิ่นอยู่ หน่อยมักชูชีครับผม เบิ่งในรอนั่งกับบ่ทัน พุ่นน่ะถึงเดเงินจากจ่ายตังค์ นะครับผมนี่คือเป็นตลาดไอ้นัด สำโรงเกียรตินะครับผม พี่น้องผู้ใดอยากมาค้ามาขายที่นี่ก็เบิ่งจากคลิปไอวิทย์นี่แหละครับผมเบิ่งเอาเลยครับผม มันเป็นยังไงนะครับผมบรรยากาศนะครับเบิ่งเอาครับ พี่น้อง ครับ ซูชินี่เล็กน้อยนี่นะครับผมถ้าสมมุติว่า เฮ็ดหลายๆนี่ครับเล็กน้อยนี่เขาหุ่มดีอยู่ นะครับผม เดี๋ยวย้อนมาเบิ่ง ไก่ต้มน้ำปลานี่ ก็ขายดีเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งร้าน อันนี้ก็ร้านยำนะครับผม อันนี้เป็นร้านยำ ครับผม เดี๋ยวแต่จังหวะนะครับร้านยำก็นำเวลาคนหลายก็หลายแห้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งร้านน้องนะครับเพิ่นขายลูกชิ้นนะครับอันนี้มาจากภูขันนะครับนี่ครับผมเบิ่งเอาครับ ลูกชิ้นชิ้นละบาทนะครับผมชิ้นละบาทน้องเพิ่นขายชิ้นละบาทนะครับผมขายดีนะครับชิ้นละบาทเนี่ยเงิน1 บาทเนี่ยครับผมนี่ อันนี้ก็บ่ต่ำกว่า 2-3 พันนะครับผมตลาดนัดนะครับ นี่ครับ คนทอดนะครับนี่ แฟนเพิ่น <laughs> รู้จักกันหมดครับคนอยู่ในตลาด ค้าขายนำกันรู้จักกันหมดนะครับผมค้าขาย นี่ครับลูกค้าเพิ่นหลายฮะ น้องเฮ็ดสะอาดดีนะครับผม จัดร้านงามสวยดีครับร้านเพิ่นชิ้นละ1 บาทนะครับ นะครับพี่น้องกันยำจอมๆอยู่ นะครับผมเบิ่งบรรยากาศกันต่อไปนะครับผม เอาเบิ่งคนกำลังย่างมากครับผมเบิ่งเอาเรื่อยๆครับ นี่ครับคนกำลังเริ่มย่างมาเรื่อยๆครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่ครับตลาดก็จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเลยนะครับจังหวัดเสียงยางแน่นะครับจังหวัดเสียงประกาศจังหวัดเสียงคนย่างนะครับ เรื่อยๆนะครับเสียงของตลาดนัด คนก็เริ่มย่างมาเรื่อยๆแล้วครับผมในช่วงเวลา4 โมง 5 โมง 5 โมงกว่าๆ6 โมงคนก็หลายนะครับผม บรรยากาศของตลาดมันก็จะมีจอแจนะครับงอกๆแงกๆไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับช่องกลางคนก็ย่างดีอยู่ถือว่าเป็นตลาดแบบ คนย่างหลายเติบอยู่นะครับผมว่าอาทิตย์หนึ่งจัดตั้งเทีหนึ่งนะครับผม เฉพาะวันอาทิตย์นะครับผมนะครับคนก็เริ่มย่างเดี๋ยวผมข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นร้านของผมเองนะครับร้านของไอวิทย์เองนะครับผม ก็ถือว่านี่ก็โอ้มีลาบมีก้อยพร้อมนะครับแถวนี้นะครับ ร้านลาบร้านก้อยพร้อม นะครับพี่น้อง นี่ครับแถวนี้ตั้งนั่งขายครับใต้บ้านก็ได้ขายครับผม ถือว่าเงินหมุนเวียนอยู่นี่ก็ถือว่าหลายเติบนะครับผม เงินหมุนเวียนอยู่นี่นะครับ การซื้อขายการทำมาหากินกันอยู่นี่นะครับผมอันนี้ก็ปลาหมึกดอกนี่ครับ นี่ร้านปลาหมึกครับผมรู้จักกันเมื่อครับแถวนี้ ได้ทายถ้ำกันได้นะครับผมมีหยังคุยกันได้นะครับผมบอกกันได้ นี่ก็แถวนี้ก็ร้านเจ้าของครับผมนี่ก็ร้านเจ้าของนะครับผมตัวนี้ครับ พ่อได้ขายอยู่ครับเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าฟังถ้ามีคนก็สิบ่ค่อยย่างปานใดบ่คือข้างหน้านะครับผมตอนที่ผมถ่ายนี่เป็นทั้งหลังนี่ร้านของเจ้าของนะครับผม ป้ายนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของร้านของไอวิทยูทูบนะครับผมหรือไอวิทเองครับเบิ่งครับผมสิถ่ายป้ายเบิ่งนะครับผมเรื่อยๆ นี่ครับป้ายที่ผมขายกับท้องม้วนนะครับท้องม้วนเฮ็ดเองโรตีกรอบโรตีแผ่นโรตีแผ่น <laughs> โรตีเส้นเฮ็ดเองนะครับผม ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับผม แต่แม่บ้านมันขายกับลูกสาวนะครับผมส่วนผมก็ย่างหาถ่ายรูปผู้นั้นถ่ายรูปผู้นี้ครับผม <laughs> เอ้ยนะครับผมเฮ็ดจังใดคนมันมักนะครับผม มักถ่ายตลาดหมู่เบิ่งอ่ะย่างกันต่อครับฟังทั้งพี่ อ๋อต้องลบเด็กหน่อยเอานี่ก็แม่นนะครับผมอาชีพหนึ่งนะครับผมแนะนำนะผมเป็นไก่เขย่านะครับผม เฮ็ดไก่ครับผมเฮ็ดตามเพิ่นเลยครับนี่ ไก่เขย่านี่ก็ขายดีนะครับ นี่นะครับก็เฟรนช์ฟรายนะครับผม ขาย20 30 40เดี๋ยวผมย่างมาเบิ่งทั้งพี่อีกหน่อยนึงนี่ครับเบิ่งทั้งข้างเพิ่นนะครับร้านเพิ่นนะครับผมเพิ่นสิขายเค้กพร้อมครับผมเค้กเย็นแล้วก็พวกนมสดนะครับผม น้ำส้มขวด10 บาทแก้ว10 บาทนะครับผมถือว่าโอเคอยู่ขายดี เพราะอะไรนะครับแถวนี้ฮู้นำกันหมดครับ รู้จักกันหมด ทางในก็ขายเสื้อผ้านะครับผมเปิดเพลงนี่เสียงดังแห้งครับผมจนผมต้องตัดออกนะครับผม ตัดเสียงเพลงออกนะครับผมอาจจะบ่ค่อย ยินเสียงตลาดตอแจมันได้อันนี้ก็เพิ่นมาขายหอยนะครับผมเป็นอาหารสดนะครับเป็นอาหารทะเลหอยใหญ่หอยน้อยเลือกครับผู้ใดมักผักหอยใหญ่ก็ซื้อหอยใหญ่ ไม่มักหอยน้อยซื้อหอยน้อยครับผมแต่ว่าหอยแครงเพิ่นขายไก่เสมือนเลยครับถือว่าขายดีนะครับ มาเบิ่งอีกครับผมเป็ดพะโล้ครับผมเป็ดตุ๋นยาจีนนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ เคยถามเราอยู่160นี่แหละครับผม160 บาทนะครับตัวหนึ่งบาทหรือเครื่องหนึ่งบาท นะครับผมก็บ่ได้ถามเราไหนนะครับเพิ่นขายของอยู่ อ้าวแม่ค้าว่าไงครับยกมือชูสองนิ้วหน่อย ถ้ายังสู้อยู่นี่ครับผมเพิ่นก็ยกอยู่ <laughs> เอ๊ะนะครับผม ทางนี้ก็จุดเสี่ยงครับ เสี่ยงโชคครับผมเสี่ยงกันไปเรื่อยๆครับผม ทางเพิ่นก็ขายน้ำนะครับผมเป็นร้านเป็นรถบ้านขายน้ำเลยเป็นรถน้ำเลยเหรอครับ รถขายน้ำปั่น ครับผมทางนี้ก็ขายหมากขายผู้นะครับผมขาย ผักขายหยังคือกันนะครับผมฟังทั้งพี่นะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งทอดปลาครับเป็นตะกินได้ทอดปลาเดี๋ยวผมย้ายไปทางจังน้อยมันเคี่ยงเพิ่นนี่ครับทอดปลานะครับผม ทอดปลานิ่นนะครับผม นี่ครับผม ทอดปลานิ่นนะครับกองละ40 บาท ปลาทอดแดดเดียวนะครับเป็นว่านะครับแต่สองแดดบ่แมน <laughs> นะครับเอาท้ายไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยววิธีท้ายไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับผมเพิ่นมีหยังไทยบ้านครับเพิ่นก็ขนลงมาขายนะครับผมจากทั้งผู้นะครับผม มีมันม่วงเพิ่นก็เอามันม่วงมาขายนะครับผมมีไข่มดแดงเพิ่นก็ไข่มดแดงมาขายนะครับผม เพราะว่ามันติดกับภูเขานะครับผมตลาดนี่นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับผมนี่คือนี่แหละครับบรรยากาศนะครับผม ของตลาดนัด สำโรงเกียรติสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์นะครับผมอย่างเดียวนะครับผมถือว่าคนย่างหลายอยู่ครับผมตามปกติแล้ววันอาทิตย์ผมไม่ขายอยู่บ้านนะครับผม หาเบิ้งครับผมทายกันไปเรื่อยๆนี่กำลังร้านเจ้าของครับหน้าร้านเจ้าของครับผมนี่ให้ แม่บ้านเพิ่นขายนะครับผมมันก็จัดปั้นน้ำขั้นยังเพิ่นนะครับผมไปเรื่อยๆไข่นกกระทาผมก็ขายไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ้งอีกรอบนึงครับเข้าไปทางในอีก เพราะว่าจะย่างเบิ้งทุกซอกทุกมุมนะครับให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งเดี๋ยวจะย่างไปเบิ้งทุกอย่าง10 บาท20 บาทนะครับผม พวกถ้วยพวกซ้ำนะครับ ขายดีครับถือว่าเป็นสิ่งที่ขายดีมากตัวนี้เพราะว่ามันใส่กับชีวิตประจำวันนะครับผมพวกนี้นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ แดดกำลังอมๆครับช่วงนี้ แดดจีเลย อ๋อนี่ก็หัวรถเจ้าของแล้วครับนาบ้านเจ้าของ หน้ารถเจ้าของครับ ไปทั้งหลังเพราะว่าพื้นที่ว่าหลายครับแต่ว่า มองคนมาขายนี่หลายครับผม คนมาขายหลายครับในร้านขายหลายแฮะ นี่ครับผม นี่ครับถือว่าเป็นตลาดที่เป็นตลาดชุมชนสำโรงเกียรติที่ว่า คนก็ย่างดีอยู่นะครับ หาครับย่างครับมาเบิ้งอีกรอบนึงจะ ไปรอบมาอยู่นี่แหละครับผมเดี๋ยวเบิ้ง อันนี้ก็กุ้งทอดนะครับขายดีดีนะครับกุ้งทอด30 บาทนี่ ครับนี่ก็ของเปตาลิสเอามาขายในตลาดนัดขายเป็นขายได้นะครับผม แต่ว่ามาขายอยู่ในตลาดนะครับผมอยู่บ้านขายบ่ได้กับผมก็หอบมาขายครับผมอยู่น้ำตลาดได้ขายเฉยครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับทั้งฟอนเบิ่งก็เลย <laughs> ครับพี่น้อง สุดท้ายไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศของตลาดเนาะครับ เรื่อยๆตลาดของ บ้านสำโรงเกียรติชุมชนเพิ่น นะครับผม ติดถนนกสินวหูเสียงรถเสียงล่าเนี่ยนะครับผม เสียงจอแจเด็กหน่อยเนี่ยนะครับผม งงๆเงียบๆครับผม ครับประตูเป็นหลายนะครับเพราะว่าขายดีนะหลายเนี่ยคนก็ย่างขาไปขามาครับที่ถนน หนทางนี่แหละ นะครับเส้นทางคนสัญจรหลายครับคนมาซื้อของหลายนะครับเบิ่งสังเกตจากรถล่าที่ไปจอดอยู่ข้างถนนนะครับถือว่า คนมาซื้อของหลายอยู่นะครับผม ครับเต็มเด็กหน่อยกับย่างจัดใต้ตลาดครับพอน้ำแม่ครับห้องเจียวจ้าเจียวจ้าทางบุญกระเลนสไลเดอร์นะครับผม นะครับนี่คือบรรยากาศ ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ บรรยากาศตลาดนะครับ นี่ครับนี่คือโซนทั้งหนานะครับผมนี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งทั้งหนา นะครับผมเป็นโซนทั้งหนาฝั่งทั้งหนาตลาด ครับผม พวกไก่ย่างพวกนี้ที่อยู่โซนทั้งนี้หมด นะครับผมอันนี้ก็หอยครับ โอ้ยทำไมเพิ่นไหนมาหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยรูปน้ำห่วยนะครับผมรูปน้ำขอนน้ำหยังหอยพวกนี้นะครับผม พวกแม่นหอยขัวแต่เป็นพวกหอยขัวเนี่ยมันจะมีพวกขี้ดินโอ้ยบังกับเข่ากับน้ำครับผมโอ้ยเข่าขาหมูนะครับยอด เป็นตะกินครับเข่าขาหมูนะครับผม นะครับผมโอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ในตลาดนี่สิแหละครับเสียงบรรยากาศตลาด วันวัน ฟังทั้งนี้นะครับ ผมตามปกตินี่คนเขาหลายนะครับร้านเพิ่นนะครับ ผมแต่ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ จังหวะที่ผมทายมาคนอาจสิบ่มีนะครับ ผมตามปกติแล้วผมคนขายดีนะครับ ผมร้านขนมหวานฟังทั้งนี้นะครับผมนี่เพิ่นก็มาตะโน่นเอานะครับ โดนเอาแบบโน่นเอาแหละครับ ผมก็ มาท่าทั้งนี้นะครับ ผมที่ผมท้ายไปทั้งนี้ก็คือตรงไปปุ๊บตั้งขวามือเป็นวัดหลวงพ่อตาตนนะครับ ผมฟังทั้งนี้นะครับ ผม นี่ครับคนก็เริ่มทยอยมานะครับ ผมเพราะว่า5 โมงถึง6 โมงคนก็ถือว่าหลายนะครับ ผม ถือว่าโอเคนะครับ ผมเดี๋ยวผมสิย่าง ไปทางนี้แล้วนะครับ ผมย่างกลับเขาลาดแล้วก็สิสิ้นสุดอยู่ตั้งลานนะครับ ผม จะเฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งไปเรื่อยๆนี่ครับบางทีแหละครับค้าขายดีนะครับ ผมเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายเด้ครับ ผมแต่ก็เมิดนะครับเพิ่งเด้ นี่ครับเมิดครับเพิ่นขายสิเมิดครับจังไดก็เมิด ใส่กรอกครับผมนี่สังเกตไก่ย่างครับ ผมมันขายดีในฟังทั้งพี่เนี่ยมันกินหยังบุนี่ นี่ครับขายดีครับไก่ย่าง อาจจะบ่ได้ยินเสียงเพิ่นนะครับ ผมคุยกับเพิ่นอยู่แต่ว่าตัดเสียงเพิ่นออกเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงแห้งนะครับ ผมจะติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับปิ้งไก่ไม้ละ5 บาทนะครับไปจะบ่ซื้อนะครับซื้อกินแล้วแล้วก็ทิมให้ลูกน้องเขาต่อนะครับ ผม ให้ลูกน้องเขากิน ต่อจากเขาที่ล่ะเนาะครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องย่างมาจากข้างนี้ก็สิซ่อมข้างหน้าร้านเจ้าของนี่ครับนี่ละวนไปวนมาอยู่นี่ฮะ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งยายขายอย่างเนาะเบิ่งยายกันนะ โอ้ยายเราขายอย่างโอ้ยายเราขายเผือกครับหัวเผือกนี่โอ้ยแซ่บนะครับหัวเผือกน้อย เอาย่างต่อไป ครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดนี่ครับ นี่ก็ย่างลบมาทั้งมุมเก่านะครับลบมาหมองนี่แหละย่างมาหาของปลาแดดเดียวนี่แหละ ก็จะเข้ามาร้านเจ้าของก็สิซึมจุดอยู่ร้านนะครับผม กลับไปเลยครับผม ไปแล้วครับ ร้านเจ้าของ เดี๋ยวยกเบิ้งครับนี่อู้ร้านนี่ขายดีนะครับผมไก่เขย่านะครับ ผมที่ผมบอกนะครับ มันเจ็ดชิ้นเช่าอะครับ ผม ก็ทายเด้อเพิ่นขายดีอยู่ครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่ก็ร้านเจ้าของเลยละครับนี่ จะมาสิ้นสุดอยู่หน้าร้านเจ้าของนี่แหละครับ ผม ให้แม่บ้านเพิ่นขาย นะครับ ครับผมตอนนี้ก็อีทว่ายางจนเมื่อยแล้วนะครับ ผม ก็ต้องขอตัวแล้วครับผม คงสิไล่สด ขอโทษนะครับคงสิถ่ายเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับผม จังไดก็คลิปหน้าก็จังพ้อกันใหม่นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ครับผมคือตั้งสวัสดีครับ